พี่เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ พี่ว่าไม่รอดแน่ ไม่สู้ สู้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  มาไปกันไปไปไปสู้สู้สู้ หาแทบไม่เจอ พี่เขาอะหาตัวไม่เจอ อ้าวเฮ้ย ฟุกเว้ยฟุกฟุก ฟุกเนี่ย ฟุกอะ เฮ้ยเฮ้ย จริงๆอะพี่นะ เฮ้ยตกตกตกอะตกตก นี้ กระโดดกระเด้งเด้งเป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 ้งไปไป เหมือนมีอะไรไต่อยู่ในหู ก็เลยแบบนิดนึงอะเนาะ อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว โอ้โห พี่ว่าไม่รอดแล้ว อ้าวสู้ครับ สู้ สู้สู้หน่อย
จะเปิดไว้เหรอ
สู้ สู้สู้ไอเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้พี่เขาเลยสู้สู้สู้
แม่ปิดแล้วค่ะ
มาต่อ
แต่แม่โทรถามแค่นั้นเองว่าเปิดทิ้งไว้เหรอ
ปาปั๊บปั๊บปั๊บ
เปิดทิ้งไว้ทำไมอ่ะ
ปั๊บ หลับพี่เขานะฮะ
ทิ้งบ่อยๆไม่ดีนะ
พี่เขามาถึงโน่นแล้วมาเร็วมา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  มาเลย
กลับที่ไหนอ่ะ
มาเลยมามาเดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนี้ก่อนมามา อยู่ไหนอ่ะพี่เขาหายไปอัพอยู่นั่นนะ เห็นตัวนี่ นั่นนั่นนั่นมา เมื่อกี้คิดในใจว่าหายตัวอีกแหละ โอ้โหพี่จ้าทำไม เดี๋ยว คือตกลงไปประมาณอันนั้นเลยแล้วก็ตกลงมา เร็ว เดี๋ยวข้ามไปตอนที่พี่เขามาทุกคนไม่มีทางเลือกละ ตก ตกตกแบบ น้องอยู่ไหน ตกลงมา ตกลงมา ตกลงมาใครจอยไหม แต่ไม่เป็นไรจอยมาก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่ว่า หูจูบียา ฟิกฟักคาปูชิโน เอสเปรสโต้อัปปาติตาพี่อยู่นี่อ้าวไปแล้ว รอก่อนรอก่อนรอก่อนมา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  คือ กำลังจะบอกเลยว่าพี่เขาตกบ่อยมาก คือแบบคือตกแต่ตัวเองอะตกบ่อยสุดละ
เฮ้ยก็เล่นกันไปสิ
บ่อยแบบไม่ค่อยบ่อยอะ
เล่นไปสิเฟอร์ขอภาคให้ขอภาคอยู่แล้วฟ้าจะดีหน่อยลูก
มาต่อครับ ไป ไปต่อพี่อยู่ที่นี่พี่อยู่นี่นะโอเครู้แล้ว ตอนท้ายมีอันนั้นเหรอ อะไรอะต้องไปถึงชั้นข้างบนใช่ไหมถึงจะจบ คืออะไรอะไม่เข้าใจอะ รอก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหาแล้ว มั้ง มั้งอ้าวเฮ้ยงง มั้ง ไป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 กระโดดกระโดดไปกระโดดกระเด้งกระเด้งกระโดดกระโดดกระเด้งกระเด้งกระโดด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 เด้งเด้งเด้งโดดโดดโดดเด้งเด้งเด้ง ไปเลยจ้าขึ้นมาแบบ เฮ้ยตุปี ฮึบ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  ระวังนะ เรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคัน แบบคอนเวอร์ คือเราจะต้องให้พี่เขาไปก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตาม ไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อน ลืม ลืมอ่ะลืม ไม่คันอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแนวตั้งแนวนอนโอ๊ยอะไรกันวะ โอ๊ย สู้สู้ไม่สู้สู้สู้ไม่สู้สู้ สู้ไปสู้สู้สู้ ไปอะไรอะ น้อง โอ้ขำทำไมอะมีอะไรให้ขำมา โมโหแล้วนะถ้าโมโหแล้วจะไม่เล่นแล้วนะเนี่ย โมโหแบบโมโหแบบโมโหโคตรๆอะ เข้าใจว่าโมโหแบบโมโหโคตรๆอะเคยได้ยินปะ โอ้ยขันหัว เราไปก่อนเลยไปก่อน ไปไปไปโอเค อู้ยไปอีกแล้ว เดี๋ยวพิมพ์ว่าอีกแล้วออีก็อี ก็เดินลงไปทำไม เปล่านะ
เนี่ย
เปล่านะ
ผมสตาร์ทรถหาอะไรอยู่วะ
จอ จออะไรวะ ไปไป ไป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 โอ๊ยโอ๊ยคันหัวเหมือนมีตัวอะไรมาต่อยหู คันมากอะ ไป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  ไปไปไป ไปกันไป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  รอก่อน ปึ๊บไปไปไปมามา ไปไปคือเราจะไม่ค่อยพากอะไรแล้วนะ เอออันนี้คือ
ส่งรูปมาให้เหรอ
โอเค เออทำไมแบบไปเร็วจังอะ
อ๋อพ่อแม่
พึบพึบพึบ พึบ ไปก่อนแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน โหไม่วางอะ มีกับดักอะไรให้ดูเลยอ๋อ ตกลงไปจริงเนี่ยนะ ทำไมมันไม่ตรงอะ ตกตลอดเลย แล้วก็จะวางอันนี้ไว้เยอะๆ อะไรอะ เต็มหมดเลย โดนเองเฉยเลย โอ้ย
เปิดโทรศัพท์
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โทรศัพท์
ไปไปโอ้ย โอ้ยอันนี้ก็ต้องตามเก็บไปก่อน
ครับ ครับ 88/106ครับ ซอย8ครับ 88/106ซอย8ครับ 88ครับ
โดนเองเฉยอ่ะ
88/106ครับอยู่ซอย8ครับ
ร้อยพี่เขามา
โอเคครับ ก็น่าจะถึง
โดนเองอ่ะ
อ๋อสั่งจากสีเจสุเจสุพรรณแน่นะ
จบคลิปเถอะพี่ตรงเลยครั้งละ
ครับ สั่งจากเจสุพรรณที่เราเคยไปนั่งกินแน่นะ
โอเค
อีก3 นาทีถึง
ขึ้นมาให้ถึงก่อนแล้วเดี๋ยวปิด
แต่นี่คือ wallet อ่ะ
คลิปกัน
โอ้จาก
อ่ะ
พระสั่งจากไหนเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวแค่นี้ก็แล้วกันพี่เขาแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
แพนด้าเหรอ
โรบินฮูด
เอาโรบินฮูดกลับมาแล้วเหรอ
แพนด้ามันเจ๊งโป๊ง
ไม่โรบินฮูดกลับมาแล้วเหรอเห็นตอนนั้นไปแล้วนี่
ไป
มันไม่ไป
ไอ้ที่ไปอ่ะฟู้ด
มีแพนด้าอย่างเดียว
เหรอ เห็นตอนนั้นบอกโรบินฮูดจะไปจะไปอ่ะแล้วตอนนั้นไม่ได้ไป
ดูแกปัญหาเรามันจะไปจะไปไงที่มีปัญหา
มันบอกว่าถึงแล้วอะ
ถึงไหนอะ
เสียงคือแบบไหลข้างล่าง
เดี๋ยวไป
ไม่เห็นนะ
รอ บอก1 นาทีถึง
คือแบบทำไมต้องมา
ไปรอแล้ว
ทำเยอะ
แต่เสียงมอไซค์มาแล้วนั่นน่ะ
ปั๊บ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 
กินข้าวเอาไปตักใส่จาน
เสียงคือแบบ อะไรอ่ะ หนีไม่พ้นหรอกนะ
โอ๊ย
โอเคทุกคนเราก็จะมาปิดคลิปนะ
เอาลื่นลื่นไปลื่นมาอยู่นั่นแหละ
ถึงเวลาปิดคลิปกัน
นู่นเลยวางดีๆ
นะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปขอพิมพ์ก่อน K R R K 3ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะคะทุกคน ที่รับชมด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
เอาถ้วยตักน้ำมาด้วยถ้วยนึง
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายก็คือแบบไม่เสียไปละบ๊ายบาย